ที่ผมลังท้ายช่วยด้วย อย่าปิดประตู
ฝากด้วยแทนฝากด้วย
อย่าปิดประตู ปิดคำอะไรล่ะช่วยด้วย อย่าปิดประตู พี่โปเต้
นายนั่งเลยนายนั่งเลย
เจิมหน่อยเจิมหน่อย
มาเลย
เอาจริงไม่รู้ด้วยซ้ำมันต่างกันยังไงโอเคมา
คือต้องบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคน ใช่พี่งัดข้อกลางสุดเลยนะนาย
ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ผม
เฮ้ยเอ้ย
เอาหน่อย
นี่ไง
พี่ขออีกรอบไอ้เชี่ยผมลืมมาโถเอ้ยขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาชนะ
มา
เอาอ่ะ
เฮ้ยกด
เอาหน่อย
1 2 3กด1 2 3กด1 2กด1 2 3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 กด1 2
กดกดนะพี่ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไวมาก
อุ้ย
ไหน
อุ้ยพี่อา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 พี่
ยอมพี่เถอะ ยอมพี่เถอะนะ
ไม่ ผมนะ จะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้เลย
โอ้โห
มาสากา
ลุงไหวเปล่าฮะไปนอนพักก่อนไหม
ลุง tanny ฟังหน่อยฝากแก้แค้นหน่อย
ไอ้แทนมันก็เด็กอมมือ
เอาโถ
คนนึงเนี่ยแหละ
ขอใช้สมาธิก่อน
ผิดคนละมั้งอุ้ย
อุ้ยเมม
1 2 3กด1 2
โอ้โห
สวยแท้
เร็วไปปะ เร็วไปปะ
ไปก็ไปควาย
ให้แพทก่อนให้แพทก่อนแพทไปเจอไนท์ก่อน
จะได้ไปเล่น
กวักมือพี่นายลองกวักมือโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายให้ใส่พี่ tanny
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
กล้าขนาดนี้
แทนออกแรงหน่อย
กล้าขนาด1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3
1 2 3
กด1 2 นะ
กดเลย
1 2 3 1
กด1 2กด
1 2 1โอ้1 2
กดแทนโอ้สวยแทน2 2กด
1 2
สมาธิดีมากแทนกด
2 1 2 โอ้โอ้โอ้1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
เฮ้ยแทนมันเมมจัดเลยอ่ะแทนมันเมมจัด
เมมจริงเมมจริง
อย่ารู้
1 1 1 1
หนึ่งเฮียอะไรล่ะฮะหนึ่งเฮียอะไรล่ะ โอ้หนึ่งเฮียอะไรหลายรอบนะมึงอ่ะ
เล่นเกมดีกว่าเล่นเกม
เล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมได้เลย
ควาย
1 2เฮียอะไรโถ ใช้สมาธิอยู่
ดีนะกูหยุดพูดไปนานแล้ว
กูขอจองเก้าอี้ตัวนี้
นั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลยครับ น่าจะยังโหลดไม่เสร็จ
เฮ้ยคอมช้าเหรอ
อับอ่ะ
เฮ้ย
เปล่า
คอมกี่บาทคอมกี่บาท
เสียงอยู่
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ปวดเสียงอยู่มึงลุกไปนี่ก็อีประจำกูมึงไปอยู่
กูลุกไม่ได้ไอ้สัตว์มันล็อกที่แล้ว มันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
นี่กูเขียนชื่อไว้ข้างหลังด้วยพิชยุทธเนี่ยก็มีสมัยเรียนกูหรอกไว้แท้
มึงนั่งไปเถอะนะ
ทำไมต้องแทงตูดมางง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะด่านเดิมไหมเนี่ยแพท
ไม่ มันคือด่านเริ่มต้นที่พี่ tanny ไม่ได้เล่น
เฮ้ยเริ่มต้นพี่เล่น
จำได้
ด่านตำรวจใช่ไหมสถานีตำรวจแล้วก็มีรถดับเพลิง
ให้มาลื้อฟื้นไงพี่ไนท์ก็มาลื้อฟื้น
เออดี
จริงๆถ้าเกิดว่าควรจะยากที่สุดนะ เออสถานีตำรวจจำได้ด่านเนี้ย เล่นบ่อยเล่นบ่อยมากเล่นบ่อยมาก
ลื้อฟื้นลื้อฟื้น
โอ้ยหันเชียนี่
ไหนคุยกับไอ้นี่อันนี้ได้ของมันให้ของเรา
ไหนพี่มัน
ไอ้ไหนไม่โง่หรอกพี่
ไม่ผมยังจำได้มันซัดพี่ผมจำได้มันซัด
นี่ไงลองให้ดูแล้ว เออลองให้ดูแล้วไง
ผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแต่ผมก็ยังจำได้อยู่นะพี่
ไม่ด่านนี้จำได้ว่ามันง่ายมากเลยนะ
อ่ะงั้นพี่นำหนูไม่นำ
ใช่เหรอวะมึงเล่นกับกูตอนนั้นพี่จำได้ว่าเล่น3รอบผ่านรอบเดียวไอ้เหี้ยง่ายยังไง
มาเขียนสิหนุ่มพุท
เขียนอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพังออกจากห้อง
เอาแล้วบอกว่าง่ายมาก
นี่ไงจำได้นี่ไงโอ้โหแบบเข็นอย่างเร็วเลยอ้า
ไม่ได้
ไปดับ
ไปไหนต่อเอ่ย
เห็นไปเรื่อย
อ่าน
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ใช่
พี่ลุงอ้า
โอ๊ยไอ้นี่มันมาต่อยหนูอีกแล้ว
เอ้ยพวกฮันตบาลไปลงเลยลงเลย
เราจะต้องไปจุด generator ครับ
เร็วช่วยกันดึงหน่อย
สวยนะนี่
ต้องการ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันยก
กูเห็นทุกอย่าง มาช่วยเร็วๆพี่
ยกอยู่
ช่วยกัน
เออ
ช่วยอยู่
เออ
จำ
ฮึบจำ
มา
ไปได้ไง
ไหนมาพังประตูช่วยพี่หน่อย
ได้พี่เดี๋ยวผมพังประตูให้
ทำอะไร ขนาดอะไร
เป็นไรพี่
พี่ผมเจอน้ำมันแล้ว Cover me please cover me
พี่รอดมาแล้วทำไมเนี่ยไปนะ หนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
เออ เสร็จแล้วครับพี่เติมน้ำมันแล้ว แล้วไงต่อ
มันไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้น
จะเติมหมดแล้วป่ะทั่วมันจะเติมหมดแล้ว
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกทำไงต่อเติม
แล้วก็
ไง
เติมน้ำมันอีก อ้าว
ทำไมเติมไปแล้ว
ทำไมไม่มีใครอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนะ
แป๊บนึงนะแล้วต้องทำไงต่อ
ก็ไอ้
อ๋อมันมีเครื่องอยู่ฝั่งนี้โถ่
โอ้โหไม่ช่างสังเกตเลยไปกับพี่แทนนี่นี่ตายชัวร์
อะไร
night vision ใครหมดเปล่าตรงนี้มี night vision นะมาเก็บได้
เดี๋ยวอย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกไม่ได้โง่พี่
เนี่ยมาให้แล้ว
ใช่เหรอ
มาให้แล้วดูใน map ได้เลยใช่
อ๋อ อ๋อมันมีคนอยู่ผมเห็น
กลับไปหาสนิชกลับไปหาสนิช
เฮ้ยมันไวจัง
เมื่อกี้
มันวิ่งไล่ใครไปเนี่ยวิ่งไล่ใครไปเนี่ย เออช่วยเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองอันหนึ่งโอเค ไปไป
ช่วยด้วย ไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮล ที่ผมล้างท้ายช่วยด้วย อย่าปิดประตู
ใครจะเป็นคนเข็น
เฮ้ย พี่เองพี่เอง
พี่นายเข็นไปเข็นไหม
เออเร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หายนะจะพาไปรักษา โดยไว
เออ
ต้องเอากุญแจ
เรากำลังจะไปคลินิกดีๆแล้วพ่อหนุ่มเอ้ยเดี๋ยวก็จะหายแล้วล่ะเอ้าทำไมไม่ไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยไอ้แทนมันตีนไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอ้ยคน
มาพี่ไนท์
ปะโถ
ต้องเอากุญแจกุญแจอยู่ในห้องนี้พี่ไปล้วง
ล้วงศพอีกแล้วเหรอฉันไม่ชอบล้วงศพเลย
ใช่แล้วล่ะ
มากเลยล่ะ ขออนุญาตนะครับ
เด็กฝึกงาน
ยัดโจก
เนี่ยผมจะไม่ล้างมือแต่มันจะแย่หน่อยนะ
สวย
โอเคจากนั้นพี่ก็มาไขตรงนี้
จำได้ทุกอย่างแล้ว
โอเคเข็น
ว้าเดี๋ยวเข็นเองวู้
เป็นไวจัด
เออ
มีอีกนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรักษานะอแออแอ
เห็นเลยครับ
โอ้ยช่วยด้วย ลุงถอยไปลุงกูจะทำ quest ช่วยด้วย ไม่เราไม่ช่วยกันเข็นนะพี่
ฝากด้วยแทนฝากด้วย
อย่าปิดประตู จีไอ ปิดทำอะไรล่ะ
อย่าปิดประตูก็
อย่าไม่ได้เลย
ไอ้เคนให้เสร็จก่อนพี่ เฮ้ย night vision หมดอ่ะมีใครมีปะ
แทนกำลังแทนมาพี่
ไหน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 
เนี่ยกดพี่กด G ให้
อุ้ยอะไรอ่ะมันไม่เห็นที่อะไรเลย
นี่พี่กด G ให้
G อะไร
ตอบไปแล้วแทนตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้นนี่
อ๋อโอเค
เออเห็นไหมล่ะพี่ดูแลน้องอยู่แล้ว
โอ้โหโคตรเก่ง
โคตรเก่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยแทนเปิดประตูไปอันนี้ได้ปะพี่ไปเอาของไป
มีตัวเพิ่มอีก
โอ้โหกูว่าละแม่ง คุยเลยพี่
แทนพี่มาช่วยแทนพี่มาช่วย
จ้า เจ็บจิบหายเลยแม่งเลย เอาออกเร็ว โอ้โหแล้วเสียงแม่งหลอนในหัวผม
พี่มาช่วยไปอะไรไปแทน เออลากไป
ไหนอะเกตอ๋อ เดี๋ยวนะ
ไอ้ก้อน
ขัดสเปซนี่ใช่ป่ะ เอ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
เออเขียนเองเขียนเอง อย่าบังจะมาดูอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้เหนื่อยเหรอ
นะครับ ไม่เป็นไร
ระวังกับดัก
ประกันที่ทำไว้ครอบคลุมถึงระดับ3ครับยังไงก็ปลอดภัยแน่เราส่งถึงตัวหมอแน่
ครับ
ลุงลุงจะออกยัง
จะไม่ไหวกับพี่นะ
เฮ้ยกุญแจดาวกุญแจดาว
ไอ้มีกุญแจดาว
กุญแจดาว
อันนี้ดาวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาเลยมาเลยขายเลยขายเลย
มะเขือเทศลาโรซ่าสินะ
พูดแต่นะเหมือนเสียงใครเจออะไรน่ะ
ที่ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะ evidence
ได้แล้วได้แล้ว
evidence เก็บแต่ละคนนะ
กูหลอนอีกแล้ว ใครไม่มาฉีดสเปรย์ใส่กูเนี่ย
พี่เหยียบระเบิดอะ
โอ้โหไปเลยไปเลย
โอ้ได้เวลาเล่นแอปพลิเคชันแล้วเหรอ
ไปเร็วจุดไฟ
เร็ว
ไฟ electric
ไปเร็ว
ชาร์จแบตชาร์จแบต
โอ้โหโคตรง่ายโคตรง่าย
มันง่ายไปหรือเปล่า
โอ้โห
70
จันแล้วกูโดนคนแรกชิบหายแล้วกูลอยก่อน
โอ้ยอะไรวะ ลุงยา
เสร็จแล้วเหรอ
ยี่เจ้าครับยี่เจ้า
เอายาแกร้อนสัตว์ช่วยด้วย อย่าปิดประตูพี่โปเต้ โอ้โหแล้วกูโดนรัวๆเลย
ได้ทำพี่
ผมหิวผมหิวผมหิวทุกคน
โอเค
เออ
ฮิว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 
เดี๋ยวนะแล้วลุงไปไหนเนี่ยลุง
มา ลุงไปไหน
เออลุงไปไหน โอ้ง่ายไปปะ
เดินตามมึงอะแล้วเฮียเขาก็ซัดแต่มึงคนเดียวกูเดินตามแบบว่า
ไอ้เฮีย
สนใจกูเลย
แม่งต่อยแต่กู
เต็มไปเรื่อยๆเลยหน้าแดงจัด
ใช่
วู้
เปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา